สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้นะครับจะลองพานะครับ มาเที่ยวเดินเที่ยวตอนแรกว่าจะพามาเที่ยว สวนที่ Garden by the Bay เฉยแล้วตอนเย็นก็เลยวันนี้อากาศดีมากเลยครับว่าจะขึ้นไปดูวิวนะครับ ข้างบนนะครับเห็นตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะไปถึงหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงทางเข้าแล้วครับที่ Sands Sky Park นะครับของ Marina Beach Sand นะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะไปถึงตรงไหนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ26 ดอลลาร์นะครับผม ก็เราจะเดินไปกันนะครับ Thank you จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะครับผม ไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงชั้นดาดฟ้าแล้วนะครับผมกำลังจะเดินไป ทัวร์นะครับผมก็ดูนะครับจะมีวิวต้อนรับนะครับ สวยมากเลยนะครับ <laughs> ภาพจำเมื่อตอน5 ปีที่แล้วที่มานะครับ คือจะบอกว่า คือตื่นเต้นมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดิน ผ่านไปดูนะครับผม มันสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาอยู่นี่แต่คือพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวจะ พยายามเก็บภาพให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับผม ตอนนี้ผมเดินมาสู่จุดชมวิวเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกกันนะครับผมเพราะว่า ข้างบนนี้วิวสวยมากนะครับผมวันนี้โชคดีนะครับที่ขึ้นมาก็คือฝนไม่ตกนะครับผมทำให้เห็น บรรยากาศ ภาพมุมสูงนะครับของเมือง Singapore นะครับย่านใจกลางเมืองนะครับย่านธุรกิจนะครับผมตรงนี้ก็คือตอนนี้ผมอยู่ บนชั้นดาดฟ้านะครับของ Marina Beach Sand นะครับผม โรงแรมอันดับหนึ่งนะครับของ Singapore หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ก็สวยนะครับสวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะอยู่กัน จนมืดเพราะว่าเราต้องการวิวที่เป็นไฟด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับมุมนะครับหลายๆมุมนะครับผมทุกคน นี่เป็น ชิงช้าสวรรค์ไฮนะครับสุดยอดมากเลยตรงนี้ สวยมากเลยนะครับทุกคน สวยจริง Singapore คือเมืองในฝันของนักท่องเที่ยวนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับ คลิปนี้นะครับพอดีผมไม่ได้เอาไมโครโฟนมานะครับก็เลยอาจจะเสียงไม่ค่อยดังชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตรงด้านบนจะเป็นร้านอาหารนะครับผม ก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนเราซื้อ ticket ขึ้นมานะมันจะซื้อตั๋วขึ้นมาเนี่ย มันยังไงให้เราซื้อ <laughs> คือไม่รู้นะครับก็เลยเดินมาแค่ตรงนี้นะครับ แต่สวยนะครับ สวยจริงๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ย้อนแสงแล้วนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นวิวในด้านของฝั่ง Garden by the Bay นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับ คือเราขึ้นมาตรงวิวช่วงที่มันโพล้เพล้พอดีนะครับ แต่ด้านล่างนี้จะเป็นโดมของGarden by the Bay นะครับ นะครับอันนี้จะเป็น Marina Barrage นะครับแล้วก็เป็นทะเลทั้งหมดนะครับ ประทับใจนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ ทุกคน ดูวิวไปยาวนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดเลยนะครับ ให้ดูวิวกันบ้างนะครับผมเอ้ยให้ดูผมบ้างนะครับผม ก็วันนี้โชคดีนะครับที่มาแล้วก็ฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็อากาศก็ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับ Garden by the Bay นะครับ อยู่ข้างล่างสวยมากนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงมาแล้วนะครับผมก็ เริ่มจะโพล้เพล้แล้วนะครับผม ก็สังเกตจากแสงแดดฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งตึกนะครับ ทั้งหมดนะครับ เริ่มจะไอ้นี่แล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ผู้คนก็ มาชมบรรยากาศกัน อือหือ โห สวยมากเลยครับ ผมชอบมุมตรงนี้มากเลยนะครับผม ชอบมุมตรงนี้ก็คือจะเป็น ด้านขวานี่จะเป็นโซนของลูกค้าโรงแรมเนาะที่เขามาทานอาหาร ก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋ว ขึ้นมาเที่ยวด้านบนนะครับ ได้เฉพาะตรงจุดนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับก็ระหว่างที่กำลัง รอแสงนะครับ ก็คือตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ แต่ว่าก็กำลังรอให้โพล้เพล้นะครับกว่านี้นะครับ ผมก็เลย มาตั้งขาตั้งกล้องรอนะครับ ก็คือด้านหลังนี้นะครับจากเมื่อกลางวันที่เราดูแป๊บๆนะครับ มันจะดูแบบ แดดจ้านะครับ แต่ตอนนี้ก็คือแสงเริ่มมาแล้วนะครับแสงเริ่มมานะครับ สวยทุกคนสวยมากๆ นี่ครับผมจะให้ดูแสงนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ บน วิวนะครับ บน Marina Beach Sand นะครับ ตรงหัวเรือด้านบนนะครับ ผม ดูนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ทุกคน สวยมากเลย ใช่ ก็นะครับก็ดูวิวกันไปสักระยะแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญกับวิวนะครับที่ นี่แล้วนะครับ ก็จะปิดคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็พามาเที่ยวนะครับ ดูวิวนะครับ มุมสูงนะครับ บน Marina Beach Sand นะครับ ก็เลย หวังว่านะครับทุกคนที่ติดตามคลิปน่าจะมี ความสบายตาเย็นตากับวิวสวยๆนะครับผมก็วันนี้สวนไผ่แทนคุณก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีนะสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ